สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น exodia นะ ก็เดี๋ยวมาเล่นกันต่อครับ ตรงนี้จะไม่ได้เล่น deck ยืมอีเวนต์นะครับ เพราะว่า deck ยืมอีเวนต์น่ะ ส่วนใหญ่จะเล่นไปหมดเลยใช่ไหมเพราะมันมี exodia ใช่ไหม exodia ก็กำลังเล่นอยู่ครับ combo เหมือนเหมือนกันเลยนะ เพราะงั้นไปดูตรงคลิปพาเล่นได้ ส่วน Trickstar ครับ Trickstar ก็เคยเล่นมาแล้วนะ แล้วพอไปเช็ค deck อ่ะ มันก็เหมือนเดิมครับ เหมือนที่เคยเล่นนะ แต่ว่าอาจจะมีของน้อยกว่าครับ แต่ combo คล้ายๆกันนะ เพราะงั้นเก็บไปย้อนดูนะก็ได้ ส่วน Volcanic ครับ จากที่ไปลอง test มา ผู้คนที่เขาเล่นครับส่วนใหญ่เป็น exodia ใช่ไหมมันก็ Volcanic มันก็ถ้าเริ่มหลังครับมันจะทำอะไรไม่ได้ค่ะแต่ว่าเริ่มก่อนมันก็ โอ ที เค ครับซึ่งส่วนตัวไม่ค่อยเล่น deck โอ ที เค พวกนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าค่อนข้างน่าเบื่อครับก็เลยไม่ได้เล่นนะเพราะงั้นจากที่เล่นมาครับ deck ยืมมาครับเล่นแค่ exodia ก็เพียงพอที่จะจบอีเวนต์ได้แล้วเนาะเพราะงั้นก็เดี๋ยวย้อนไปดูพวกคลิปอันนั้นแล้วกันนะอันนี้ได้ run ต่อไปเรื่อยๆครับเวลาเราจะได้แบบไปเล่น deck พวก fiendsmith อะไรได้เร็วขึ้นนะก็ตอนนี้เริ่มก่อนครับมือแรกครับมีเป็น Lockbird นะมีเป็นโล่ครับบูอายด้วยแล้วก็มีฟิลครับกับ Imperm นะตรงนี้ถือว่าค่อนข้างดีครับเพราะว่าเรามีเป็นบูอายฮะใช้ปุ๊บ search กุญแจถ้า search ไม่ติดปุ๊บเราก็แปะฟิลฮะแล้วก็เอาโล่มาแปะแล้วก็ search เป็นเอาเป็นใครอ่ะเป็นไอคนป่าฮะคนป่าเรียกโกเลมนู่นนั่นนี่นะครับเรียกต่อได้ยาวเหยียดนะเพราะงั้นตรงนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับบูอายครับทิ้ง search กุญแจ อ่ะเรียบร้อยครับพอ search สำเร็จก็สบายแล้ว ทีนี้ปักฟิลเลยครับ แล้วก็เฟกฟิลเอา monster หนึ่งตัวครับก็เป็นพวกโล่แหละเอาแปะจะได้ไม่ต้องเสีย Lockbird นะ Lockbird เก็บไว้โยนดีกว่าเพราะ meta นี้ Lockbird โหดมากๆอ่ะก็เป็นโล่กับคนป่าครับตรงนี้เรามีกุญแจที่มาจากวายเมื่อกี้ครับเราก็โชว์ครับไม่เจ็บ life นะเล่นฟรีๆครับสเปโร่ขึ้นไป แล้วก็โล่ครับ search กุญแจสองขึ้นมา แล้วก็คนป่าครับโชว์กุญแจเหมือนเดิมสเปขึ้นไป แล้วก็เป็นโกเลมนะครับตรงนี้น่าเสียดายนะที่แบบไม่ได้มีกระต่ายนะถ้ามีกระต่ายปุ๊บเนี่ยจะดันโกเลมขึ้นไปด้วยฮะแล้วก็เล่นคู่นี้เป็นกระต่ายไอตัวลิงใช่แล้วก็อันนี้เก็บไว้ synchro ขึ้นบาลอนแต่ตรงนี้ไม่มีเราก็เก็บไว้แค่นี้แหละครับเอาไว้เล่นตาหน้านะ ลิงเลย เอาเป็นกระต่ายครับ เอฟเฟกเลยจะเอา Angel Statue ครับมาเซต อาทีนี้ตัวเป็น Imperm ครับไอ deck เนี่ยมันก็ได้เปรียบ Imperm ประมาณนึงครับอย่างที่เคยบอกไปใช่ไอพวกเนี้ยครับเอฟเฟกที่มันดันขึ้นไปแล้ว search ครับมาเป็นเอฟเฟกตอนที่มันจะเป็นเวทอยู่ครับถ้าเกิดดันปุ๊บแล้วเขา Imperm ไปเนี่ยมันจะ เราจะยังได้ search อยู่ดีครับเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกคนละส่วนกันนะเพราะงั้นตรงนี้เราก็ กระต่ายจะโดน negate ครับแต่ว่าช่างมันนะไอ Angel Statue มันไปของแถมไปแล้วได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างมันครับเพราะเดี๋ยวเราแค่ exodia คนเดียวก็น่าจะพอได้อยู่ resolve เลย อ่ะทีนี้กระต่ายไม่ทำเลยครับไปต่อนะเป็นกุญแจครับใช้เลย โชว์ห้าชิ้นครับ เรานี้ไม่มีบนมือนะสบายๆ เป็น exodia ครับ เสร็จปุ๊บ set Imperm ครับตรงช่อง Pendulum นะแล้วก็ผ่านเลยเดี๋ยว end phase exodia ครับเอา Exhaust มาเซต อ่ะทีนี้เราก็จะมี negate มอนหนึ่งที negate เวทกับดักหนึ่งทีระเบิดบอร์ดหนึ่งทีแล้วก็เป็น Lockbird ครับถ้าเกิดฝั่งข้าม search ปุ๊บเราปาปุ๊บถ่ายภาพน่าจะหยุดนะ เทยฝ่ายครับ เมนหนึ่ง ลงเป็นรถนะครับ Pathfinder นะ Pathfinder เดี๋ยวนี้น่าจะมากับพวกคาชาใช่ไหมอันนี้พอเขาทิ้งปุ๊บเนี่ยถ้าเขา search field คาชาขึ้นมาจริงหรือ search field อะไรก็ตามครับเราปาล็อกเบิร์ดอัดเลยครับซึ่งล็อกเบิร์ดครับโอกาสสมัยสูงมากนะถ้าเกิดเขาใช้ชี้นิ้วหรือชี้ดาบครับเรามี exodia ครับคอย negate ไปอยู่นะเพราะงั้นอะไรก็ช่างครับในยุคนี้ขอแค่ล็อกเบิร์ด resolve ครับน่าจะพอได้อยู่ อ่าทีนี้ search เป็น field คาชาครับทีนี้ก็สบายแล้วครับ เราปาไปล็อกเบิร์ดเลยทีนี้เขาแปะ field คาชาปุ๊บเขาก็ search ต่อไม่ได้ละแล้วพอเป็น deck คาชาครับแค่ลงแบบงงเซอร์มาแค่ตัวสองตัวครับมันไม่ผ่านเราอยู่แล้วเพราะเรามีเป็นอิมเปอร์เนาะ อันนี้ฝั่งค่าบีเป็นที่นิ้วครับก็เพื่อที่จะรีมูฟล็อกเบิร์ดแล้วก็ negate เฟกชาตอนนี้เรามี exodia ครับ exodia negate เลย resolve ครับ อ่ะทีน่าจะพอได้ละ อ่ะฝั่งข้ามครับลงเป็นคาชาเบิร์ดนะครับคาชาเบิร์ดก็ทำให้ normal ได้ฟรีทีหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีสั่งชุบจากหลุมได้ด้วย ตอนนี้เอฟเฟกของยูนิคอร์นครับก็บอดโล่งสเปรย์ได้นะ อ่ะเรียบร้อย เพราะด้วยความที่ล็อกเบิร์ดมัน resolve ไปเลยใช่ไหมไอยูนิคอร์นน่ะก็ search ใบสเปรย์เพื่อนต่อไม่ได้พอ search ไม่ได้ปุ๊บฝั่งข้ามก็ยืนซื่อบื้ออยู่งี้แหละแล้วเดี๋ยวตาหน้าเราก็ ลุมสกรรมเลเทนะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นคาชานะคาชาฮอลัสครับซึ่งหาดูยากนะใบ deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์นะแล้วก็ล็อกเบอร์ครับใบเดียวนะคูดิคาร่าครับไม่เจอคนเล่นนานมากๆนะ แม็กซี่สองคิสันบีครับเป็นคาบังเคิลนะเล่นคู่กับเรโบบิทเพื่อที่จะเอา field แหละเขาใส่ field โอมีนี่ด้วยอันนี้ใบแปลกประหลาดครับเซลฟิลนะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มั้ง แล้วก็เป็นอุลาราครับวาราชิพาไฟเดอร์ ไลท์ฮาร์ดเฟนเลียยูนิคอนออกแล้วก็เป็นสแกโคกับเทเลเมนต์ครับ พวกฮอลัสก็เป็นทิ้ง search ลงครับใส่แค่สองใบนะแล้วก็เพื่อนๆมาครับอย่างละใบนิบิลุทันเดอร์โบฮาปี้ เทดอินอันนี้เป็นโมเวทนะเอาไว้เล่นกับเรโบบิท พัดเก่าครับเวทสเปรย์เพื่อนสองใบพัดใหม่อันนี้เป็นเซลฟิลครับเล่นกับพวกมอนเอ็กซีนะซึ่ง ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถ activate การ์ดหรือเอฟเฟกในการ chain กับเอฟเฟกของมอนเอ็กซีได้ซึ่งมันก็ ไม่รู้แฮะ ในช่วง draw phase ครับก่อนที่จะ draw สามารถเอา Shining Draw แปะหัว deck ได้ซึ่งฝั่งข้ามไม่ได้ใส่นะ แล้วก็เทคสุดท้ายครับถ้าเกิด Monster Exceed สเปรย์ลงมาที่สนามของเจ้าของอ่ะสามารถชี้ monster ตัวนั้นตัว Exceed ตัวนั้นอ่ะ อ่าเอา monster Exceed จาก deck มาเสียบเป็นไส้ก็คือเพิ่มไส้ได้เพื่ออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะทำเป็นนี้ป่ะ อะไร hard ครับแล้วก็เติมไส้เร็วๆนะแต่ว่ามันก็ดูแบบไอ้นี่อยู่ดีใช่ป่ะล่ะ field คาชาครับ field ฮอลัสแล้วก็เป็นคาชาเบิร์ดลงสองชี้นิ้วชี้ดาบ อิวิลิแมท อิมเปอร์เรนโบว์บิดครับแล้วก็เป็นบิ๊กแบงกับกับดักชุบนะเอ็กต้าก็เป็นบาลอนครับเคออนเจิลแล้วก็เป็นคู่นี้ โอ ที เค นะ rank แปด และที่เหลือก็เป็นพวก เอ็กซี rank เจ็ดเป็นหลักนะพวกเซนคาชานู่นนั่นนั่นแหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับ ตอนนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนนะครับ มือแรกค่อนข้างใช้ได้นะ มีเป็นแม็กซี่กับอิมเปอร์ครับ เอาไว้แบบเป็น hand trap ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งข้ามใช้เวทที่สเปรย์มอสครับ มีไอ้นี่ลงไปสเปรย์ปุ๊บ แล้วก็เป็นมาโคคอสมอส แล้วพอเข้า turn ปุ๊บ เรามีทั้งบูอายกับคนป่าครับ ยังไงเล่นได้แน่ๆนะ ตัวนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับโหเป็น fiendsmith นะ ก็อย่างว่าครับ engine ยอดฮิตนะ แล้วเปิดมาดีด้วย ตรงนี้เราไม่มีอะไรขัดขืนครับ ก็ยอมโดนนะ แต่ว่ายังดีครับที่เรามีเป็นพวกแม็กซี่ค่ะ ก็น่าจะพอขัดได้บ้างแหละ ทิ้งครับ search เป็นเวทขึ้นมา แล้วก็ใช้เวทเลย search หนึ่งครับ แล้วก็ทิ้งหนึ่ง ตัวนี้อีกฝ่ายทิ้งเป็นอุลาระครับ อันนี้แปลกประหลาดมากๆนะ เพราะว่าคนปกติ อาจไม่น่ามีใครทิ้งอุลาระนะ นอกจากเขาจะถืออุลาระสองใบครับ เพราะปกติมันต้องทิ้งไอ้คนนี้แบบเพื่อทำ combo ครับ ถ้าเกิดโดนทิ้งมันจะสเปรย์ขึ้นมาใช่แล้วก็ลิงก์ต่อได้อะไรอย่างนี้ แต่ตรงนี้เขาทิ้งอุลาระครับ ค่อนข้างน่ากลัวนะ อาจจะมีเป็นอุลาระใบที่สองจริงๆก็ได้ อาทิ normal summon ครับ ตรงนี้ครับ มันไม่สเปรย์ฮะ แต่ว่าตรงนี้เขาเต็มตัวจะลิงก์ละ เรามีแม็กซี่ครับ เราก็ปาไปเลยครับ ถ้าเกิดเขามีอุลาระจริงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งใช่เลยอาดารีโซฟเฉยเลยนะ อันนี้ยิ่งกลายไปว่าน่าสงสัยสุดๆนะว่ามือที่เหลือเนี่ยมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ มันเก่งมากพอที่จะแบบยอมเสียอุลาระเลยหรือเปล่านะ แต่ว่าเราก็ไม่มีทางรู้มือฝั่งข้ามดีใช่ป่ะ ตัวนี้ฝั่งข้ามไปต่อครับ เป็นรีเคียมนะ ก็ลิงก์ต่อเป็นรีเคียม แม็กซี่ครับจบว่าเบิ่มนะ กุญแจมาละ สบายละ แล้วก็เฟกของใครนะ เอฟเฟกของรีเคียมใช่ไหมในช่วง main phase ครับ สามารถ tribute การ์ดใบนี้ แล้วก็สเปรย์ fiendsmith หนึ่งตัวจากมือหรือ deck ได้ ก็เป็นเอ็นเกเวอร์ครับเบอร์สอง โอ้จบเบิ่มนะ ตรงนี้เรามีเป็นไอ้ล็อกเบิร์ดด้วยครับ ล็อกเบิร์ดเนี่ยมันก็ถ้าเกิดถึงจังหวะที่เหมาะสมครับ เราก็ปาไปเลยอย่าไปงกจั่วมากครับ เอาแค่เรามีของพร้อมก็พอแล้วนะ ในการสมัยในยุคสมัยเนี่ยครับ การขัดฝั่งข้ามสำคัญกว่านะ อันนี้ก็เอ็นเกเวอร์ครับ ยัดมาท่าแสงใช่ไหมแล้วก็สเปรย์ตัวเองขึ้นมา ตัวนี้ก็ลิงก์ครับ ลิงก์เป็นตัวไอ้นี่นะ ลิงก์สองครับ ก็แปลกนะ เพราะปกติอ่ะพอไปหกหกเนี่ย มันน่าจะไปที่ฝั่งเบียร์ทีใช่แล้วก็เล่นต่อครับ แต่ว่าตรงนี้ครับ พอเขาเรียกไปตัวนี้มาปุ๊บก็สบายแล้ว เพราะเรามีอีเปอร์ครับ อ๋อ ถ้าเกิดเรามีอีเปอร์ตอนให้เขาเรียกบีทีมาเงี้ย มันก็ค่าเท่ากันใช่ ไอคนนี้มาบอกว่าสั่งฟิวชั่นได้ครับ เราใช้อีเปอร์ปุ๊บใบทีก็จบละ พอมันไม่เหลือแล้ว เพราะว่าตัวที่เก่งอ่ะมันคือตัวฟิวชั่นใช่ไหมค่อนข้างน่ารำคาญนะตัวนั้น เทคสปีดสองมีใบด้วย แล้วก็ถ้ามันถูกทำลายใช่ไหมจะส่งการ์ดหนึ่งใบนะน่ารำคาญนะ โอ้ มาซ้ำอีกสองใบเลย ตัวนี้ฝั่งข้ามครับจะสั่งฟิวชั่น เราใช้อิมเปอร์ครับ ใบเลย รีโซฟทีไม่น่าไปไหนต่อได้ละ โอ้ มือไปนี่เนาะ เป็นสปาเกตตี้ครับ ก็เป็น fiendsmith นะ ผสมกับอะไรเดียที่ใส่สปาเกตตี้ เอาไปนี่เนาะไวเลสนะ ไม่แน่ใจว่ามันไปด้วยกันได้ยังไงนะ เพราะว่าดาวมันไม่ถึงใช่ไหมเอ็นเกเวอร์แค่หกดาวครับ ส่วนพวกนี้มันเจ็ดดาวนะ ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวจะไปดูรีเด็กฝั่งข้ามเขาว่าประมาณไหนนะ ตรงนี้ด้วยความที่มี Lockbird ครับฝั่งข้าม search เสร็จปุ๊บใช่แล้วด้วยความที่ฝั่งข้ามเป็นไอ้ไวเลสครับ ถ้าเกิดเราไม่โยน Lockbird ตรงนี้ครับ แล้วเขาแปะเป็น barrier แล้ว search ขึ้นมาอย่างเงี้ยทีจะยุ่งยากครับ ตรงนี้จังหวะเหมาะสมแล้วครับ มือเราที่โจจากแม็กซี่ครับ ของก็มีมากพอที่จะเล่นในตาหน้าแน่ๆแล้วครับเพราะงั้น Lockbird ครับโยนเลย ตัดไม่ให้ฝั่งข้ามเล่น อาทิฝั่งข้ามก็ใช้เป็น ซาฟิล่าครับซาฟิล่าก็ทิ้งใช่ทิ้งโม่ search แต่ว่าตรงนี้โดน Lockbird ครับ search ไม่ได้นะ ได้แค่โม่เฉย อ่ะเรียบร้อย สุดท้ายก็ไม่รู้อยู่ดีนะว่ามือที่เหลือของเขาครับมันคืออะไรนะเทียบ สำคัญมากพอที่จะแลกกับอุลาไปนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็ ไม่แน่ใจนะว่า engine ของไอตัว Fiendsmith นะครับมันจะช่วยเหลือไอพวกไวเลสได้ยังไงนะนอกเสียจากเป็นตัวที่แบบ engine เล่นนำไปก่อนนะเพื่อล่อ hand trap ด้วยนะครับแล้วค่อยเล่นพวกไอไวเลสของจริงทีหลังนะซึ่ง มันก็แล้วแต่คนมั้งอาจจะคุ้มก็ได้ละมั้งเลยจะใช้โม่ป่ะ โม่เป็นเบทิสเบทิสโม่ใครได้บ้างอะโม่ใน deck เหรอ ไม่แน่ใจนะเพราะไม่เคยเล่น list นี้เลยก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นมาโคชินครับก็ใส่ใบเดียวนะบวกแดงสามครับแม็กซี่ดีไวเนอร์อุลละ ซาฟิล่าแล้วก็เป็นเอ็นเกเวอร์ครับซูรวิทคนไทอาร์ตซูรวิทมังกรสองใบสเกลการเดียนครับสปาเกตตี้สามใบเลยแล้วก็เวทเซอร์ครับหนึ่งใบอันนี้เวทพิธีกรรมสองใบ บาเรียสามครับเบสซิ่งหนึ่งแล้วก็เป็นชี้นิ้วกับชี้ดาบครับอิมเปอร์แล้วก็เป็นเรเดียนนะก็เป็นพวกเซตตามมาตรฐานครับแค่ว่าเอา engine บางอย่างออกครับแล้วก็ใส่เป็นพวก Fiendsmith เข้ามานะเพราะมันกินที่น้อยด้วยหรอมั้งมันกินที่แค่เท่าไหร่ สามใบเองอะแค่สามใบก็เก่งมากๆใช่ไหมเอาสี่ใบมีนี่ด้วย เพราะงั้นมันก็อาจจะคุ้มค่ามั้งเพราะว่าถ้าเกิดมันเล่นติดบอร์ดมันก็เก่งประมาณนึงใช่ป่ะถ้าเกิดโดนขัดปุ๊บเราก็เล่นพวกนี้ได้แบบตามสบายใจเฉิบนะแต่ว่า ไม่แน่ใจแฮะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะ extra deck ครับก็จะเป็นพวกทางฝั่ง Fiendsmith เป็นหลักนะเพราะว่าไวเลสมันไม่เล่น extra ใช่ป่ะมันเล่นแค่ไอ้มอนโดใช่ป่ะมอนโดตัวเดียวนะที่ได้เป็นหลักครับ extra ก็มีพวกเมนอเดนครับมีไอตัวนกสองหัวนี้ด้วย Fiendsmith ครับไอนี่ที่บอกครับหน้าคานนะ text speed สองครับใบการ์ดแล้วก็ถ้าถูกส่งลงหลุมครับ เอา monster เข้ามาถ้าแสงอ่ะ ยัด deck จ้ะแล้วก็ส่งการ์ดหนึ่งใบบนสนามอันนี้เป็นเล็งเป้านะถ้าเกิดแบบหาใบการเล็งมาก็อาจจะช่วยได้ กระแปงขาวครับเคลเจนเบทิส ลิคูริโบอันนี้แบบซีเคลการ์เนอร์ รีเคียมครับแล้วก็นู่นนี่นั่นนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Exodia วันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ